มาจัดเกมหมูให้ผมหน่อยนะครับเมื่อคืนโดนไปหลายบาทแล้ว bet 90ไปเลยเอา รู้เรื่องครับนี่ฮะดอกนี้มาแล้วเลอะเทอะนะครับนี่ครับ ดอกนี้1,300ขอคูณ10สวยครับโอ้โหมาแล้วเล่นยังไงก็แตกนะครับถ้าไม่แตกนะ
เอาละครับผมกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและก็นักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้าบางคนดีคนเดิมอีกเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมเกมนะครับเป็นเกมใหม่ค่าย PG ครับ เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะอ่ะลุยฮะแนวพกทุนมาที่นะครับวันนี้พกทุนมา754 บาทนะครับเริ่มซัก bet เท่าไหร่ดีเพื่อน นะครับเอาเบาๆสัก bet 5ก่อนละกันไปนะครับไปฮะตาม step เด็กแนวเรา นะครับเกมใหม่ค่าย PG สวยวายมาแบบนี้รู้เรื่องครับเต็มหน้าไปทีนึง เฮ้ยไล่ดีอยู่นะทุกคน นะครับหลายคอมเมนต์บอกว่านะบังนะมาจัดเกมหมูให้ผมหน่อยนะครับเมื่อคืนโดนไปหลายบาทแล้วนะครับมาตามให้หน่อยนี่ฮะ เฮ้ย big win รอบที่1มาว่ะทุกคน นะครับอย่างสวย ลายมาดีอยู่นะวันนี้นะครับถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับ bet 5นะถือว่าลั่นเลยนะทุกคนนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยนะครับเป็นเกมลูกหมู3ตัวนะครับอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แฮ่ไม่ใช่นะครับเป็นเกม The Crazy Piglet นะครับผมอ่ะมาก่อนเบาๆ 1,184 บาท นะครับลายดีอยู่นะทุกคนทุนมา700กว่าบาทนะครับ754 บาทนะครับขออนุญาตเลยละกัน นะครับขยับมาที่ bet 8ฮะนะครับพยายามอย่าไปอยู่ bet เดิมซ้ำๆเพื่อนๆ step ผมนะ scatter มาไหม3ตัวรู้เรื่อง มาหน่อยเพื่อนอย่าล้อหลอกนะครับจะมาก็มาสวยฮะก็คือมาแล้วว่ะ ได้เล่นได้เล่นนะครับถือว่าลายโอเคเลยนะครับกด2ทีไม่ถึง3นาทีนะครับหลักพันมาแล้วทุนหลักร้อยเล่นยังไงให้ปังเล่นยังไงให้บวกนะครับดู step ผมแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นแล้วปังนะครับไปเล่นเกมไหนแล้วมันแตกนะครับก็นะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกนะบังได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปเล่นตามไม่ใช่อะไรฮะสวย มาก่อนมาก่อนนะครับ10หมุนอาถรรพ์ นะครับคือผมจะบอกว่านะครับ step ผมเนี่ยพยายามปรับ bet ขึ้นลงบ่อยๆนะครับมันมีผลต่อการเล่นแน่นอน 100% จากที่ผมลองเล่นมานะระยะเวลามากกว่า3ปีนะครับแต่ยูทนี้เป็น user ใหม่บอกก่อนนะ คือเพิ่งสมัครมาเดือนกว่านะครับมาจัดให้ดูเลยยูทใหม่เป็นยังไงแตกจริงไหมโอ้โหดูดิ bet 828 บาทโอ้โหจะรั่วนะครับคือมันไม่ใช่ว่าจะเล่นได้เหมือนกันทุกคนนะครับ มันอยู่ที่จังหวะและดวงด้วยเฮ้ย แตกในมานี่คือรั่วเลยนะสวยโอ้โหนึกว่าแตกในอะโหลเพื่อน อ่ะไปกันต่อฮะไม่เป็นไรถือว่าโอเคสวยฮะ โอ้โหท้ายพายุ นี่ครับท้ายพายุของแท้ฮะโอ้โหนึกว่าจะเกลือนะครับคือ step ผมเนี่ยปรับ bet ขึ้นลงบ่อยๆเนี่ยนะครับมันมีผลต่อการเล่นแน่นอน 100% คือถ้า scatter ไม่หล่นนะครับแตกนอกตัวแพงมันแตกดีนะครับจากที่ผมลองเล่นดูนะครับอย่าไปอยู่ bet เดิมซ้ำๆนะครับ ถ้าเราไปอยู่ bet เดิมซ้ำๆนานๆนะครับยังไงก็หมดนะรูดแน่นอน เฮ้ยมาว่ะ 1,300ได้อยู่นะได้อยู่นะเจ้าหมูนะครับแต่อย่าลืมนะครับหากเล่นได้แล้วก็ควรเลิกด้วยนะเพราะถ้าเกิดไม่เลิกนะอยู่นานบานปลายทุกคนฮะ นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับหนึ่งเลยเนี่ยต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน 1,400ว่ะของฟรีนะครับทุนมา700ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 3,300 แล้วอ่ะขออนุญาตเลยละกันเพื่อนๆ นะครับมาดีแบบนี้ขอ all in ให้ดูเลย bet 90ไปเลยเอา นะครับไปฮะเดี๋ยวขอดูซิซื้อเท่าไหร่โอ้โหมาดีซื้อ 6,700 ไม่พอดีนะครับไปฮะตาม step เด็กแนวเราขอลั่นๆขอจังๆหน่อยดิวันนี้นะไม่รู้นะครับว่าจะปังหรือว่าจะสลิงแตกสวย มาหน่อยสวยครับวายมาได้ใช่ไหม ได้ลุ้นนะ รู้เรื่องครับนี่ฮะดอกหนีมาแล้ว มาแบบนี้ค่อยแน่แบบว่า คือ เฮ้ยเข้า free game เหรอ ทุกคนมองไม่ทันเลยครับ โอเคอ่ะไปฮะบอกก่อนนะมาแบบนี้ค่อยดีใจหน่อยนะครับไม่ถ้าเกิดว่าเข้า scatter แล้วมันเข้าฟรีออกฟรีคือเข้าแล้วไม่จ่ายนะครับย้ายเกมให้ไวนี่ฮะ เอ้ย bet 90มาก่อนทุกคนบอกเลยนะของผมนะครับของแท้ 100% ไม่มี user ปรับตรงปรับแตกแน่นอนแต่อย่างใดนะฮะเลอะเทอะนะครับนี่ครับ ดอกนี้ 1,300 ขอคูณ10สวยครับโอ้โหมาแล้ว มาแล้วแม่จ๋า สุดแน่ๆถ้าแม่ไม่ว่านะวันนี้นะเจ้าหมูโคตรลั่นทุกคนใครบอกเกลือวะ เอ้ผมยังงงอยู่เลยนะมันเกลือยังไงทุกคน หมื่นแตกฮะ ไม่ถึง5นาทีครับหมื่นแตกเรียบร้อยทุนมา700กว่าบาท
PP9 เกมเว็บดีมีคุณภาพที่ PP9 เกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่ PP9 เกมระบบเรามาตรฐานที่ PP9 เกม PP9 เกม
นะครับใครไม่เคยเล่นไม่เคยสมัครนะลิงก์ปักหมุดอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับไปกดสมัครกันได้เลยฮะบอกก่อนนะครับว่า user ใหม่แตกจริงแน่นอนครับเล่นยังไงก็แตก นะครับถ้าไม่แตกนะครับให้มาทัวร์ลงผมได้เลย ผมบอกก่อนนะของเราของจริงนะครับไม่มีการปรับตรงปรับแตกฮะที่เหลือคือกำไรแล้วฮะไหลไปเลยเพื่อนนะครับจะไม่ไหลก็ไม่เป็นไรคุ้มแล้วนะครับได้ค่าช้อปปิ้งค่าหมูกระทะแล้วสวยฮะโอ้โหแม่งโคตรเอา เฮ้ยมันเกลือยังไงวะเพื่อน ผมยังไม่เข้าใจนะว่ามันเกลือยังไง ไปฮะไหลก็เป็นโลกันไปฮะนี่ครับตัวแพงมาแบบนี้รู้เรื่อง คูณ10ไหมสวยฮะไหลกันต่อเนื่องแบบนี้ นะครับรับตังค์ได้ทันทีฮะบอกก่อนแต่อย่าลืมนะครับเล่นได้ต้องเลิกด้วยนะไม่เลิกยังไงก็หมดแน่นอน 100% นะแตกในไหมโอ้โห ไม่มา นะไม่มา มาหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้โหถ้ามาหน่อยเนี่ยคือ 50,000 มีแน่นะถ้าเกิดเข้าฟรีในฟรีนะทุกคนนะครับนี่ฮะมาคือมันต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ โอ้จะรั่ว ล้อลอกจัดนะครับแต่ยังได้ลุ้นนะครับอ่ะดึงมันลงมาเพื่อนดึงมันลงมาฮะดึงมันลงมาสวยนี่ ไปกันต่อฮะทอนเยอะๆขอสัก 30,000 ไป ทีสุดท้ายขอ 30,000 หรือเข้าฟรีเกม โอ้โหจะปวดใจอ่ะนะบางปวดใจฮะทุกคน นี่ฮะวันนี้ไม้นี้กำไรที่ 25,605 บาท เฮ้ยของแท้นะลายโอเคนะทุกคนวันนี้บอกเลยว่าน้องไม่เกลือนะครับ เจ้าหมูค่าย PG เกมใหม่ล่าสุดอัปเดตระบบล่าสุดนะครับบอกเลยว่านะครับถ้าอยากเล่นอยากลองอยากตามอยากสวนนะครับกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์เท่านั้นของเราของแท้ต้องมาลิงก์สมัครให้กดเท่านั้นนะครับ อะไรที่ให้กดแอดนะครับผมอันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับเพื่อนระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้โดนซ้ำแลมเยอะจัดนะครับทุนเรามาวันนี้ที่754 บาทนะครับทำกำไรกันถึงนะครับ 29,255 บาทนะทุกคนนะครับผมก็ต้องขอตัวไปถอนเงินก่อนรายกันนะครับอย่าลืมนะหากชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe แดงกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับแนวทางดีๆครับผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ